ลองเบิ่งแล้ว โอ้ โอ้
อ่ะ
ฮึ ตัวนี้ต้องใส่งาม อืม อืม ได้การอยู่ครับสุดยอดสุดยอด สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันค่ำๆมืดๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เดินทางมาน้ำกัน สามสี่ คนละครับมื้อนี้ ที่พาพี่น้องไปจังใดมาจังใดก็ไปเบิ่งทีมงานของเฮาเลยครับมื้อนี้ มื้อนี้เฮาก็เดินทางมา โอ้คนแรกเห็นพ่อพุ่มพูนี่ ผานออฟครับเนี่ย เอ้ยเราก็ผานใหญ่ของเฮาแล้วก็ บ่าวมิน ครับมื้อนี้สิพาไปเฮ็ดหยัง พานใหญ่
อ๋อจะพาไป อ่าเบิ่งปลาไหล
โอ้ไปหาใส่เบ็ดปลาไหลกลางคืนเด้
อืมบ่มีเวลาได้มาเว้นน่ะ
แม่นแนว เด้กลางเว้นเฮ็ดงาน ต้องมากลางคืนแม่นบ่
อืมพอได้
โอ้
แล้วเช้าว่าเด้
โอ้แล้วเช้าบ่ครับจังใดก็ไปรุ่นกับทีมงานเฮาครับเพราะว่ากลางเว้นเฮ็ดงานคือพานใหญ่ว่าล่ะกลางคืนก็ออกหาล่าเนาะครับเนาะ ไปรุ่นน้ำกันเลยครับมื้อนี้ว่าเฮาสิมีความหมานเนาะฝากพี่น้องหลายส่ำใดเนาะครับเนาะพุ่นล่ะครับ คลองน้ำก็อยู่พุ่นล่ะ
ไป
มาเบิ่งวิธีใส่เลยครับเนี่ยเฮาเห็นหูปลาไหลแล้วเฮาก็สิ นี่ครับขวดออก หรือว่าเฮ็ดให้มันเป็นหูใหญ่กว่าเก่าเนาะ นี่ครับมื้อนี้เฮาก็สิใส่เป็นเหยื่อเดี๋ยวเบิ่งก่อนนี่ครับ เป็นเหยื่อ ใส่เดือนเด้อครับเฮาก็สิหย่อนลงไป
มิน
หย่อนหย่อนลงไป ครับนั่นล่ะ ลองล่อเบิ่ง
เทียมันสวบ ตื้นแสงไฟทางเดียว นี่เข้าไปในหูเลย
อืม เฮาก็สิแหย่เข้าในหูเลย แล้วเฮาก็สิปล่อยไว้ แล้วก็จังมายามครับ มาลุ้นนำกัน ว่าสิหมานบ่
สิแม่นบ่ดิ
แม่นหูปลาไหลบ่ ว้า พันใหญ่ปะเนี่ย นี่ครับ แหย่ลงไปเลย ในหูเลย
อ้าวหูหายไปละกูไหนสวบแล้วดึงไปละ
โอ้ดึงแล้วครับ
ติดแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยดึงก่อน อืม สวบแล้วครับเห็นวะดึงแล้วดึงแล้ว ดึงลงไปแล้ว
อันนี้สายสั่นแน่เลย
ดึงแล้วครับปล่อยไว้จะขาหูนั่นติงแล้ว สวบคามือเลย เฮ้ดึงแล้วดึงแล้ว เห็นไหมครับ สังเกตอันนั้นติงนุบนุบนุบอยู่นะ รอให้มันกินจากเท้าหนึ่งก่อนเนาะครับเนาะนี่นะเนาะ จากหน่อยเขาจังสีมา ยามเบิ่งครับ จากหน่อยจังสิดึงขึ้น รอจักสองสามนาทีก่อนครับ มาใส่หลังที่สอง เดี๋ยวหลังที่มันนั่นเขาจังไปยามครับหลังที่มันดึงไว้หลังแรกที่เขาใส่แล้วมันก็ดึงเลยนะ อันนี้มาหลังที่สองแล้ว
คือบ่สวบเลย
คือว่าเสียบคือหลังแรก
ฮะบ่สวบเดี๋ยวมันก็มาสวบเดี๋ยวก็มากิน เงี้ยเข้าไปดีกว่า เงี้ยไปดู
ลองแง่มึงดู
ต้องเงี้ยใส่ปากถึงค่อยกิน
ป้อนใส่ปากเลย
อืม ป้อนเลย
แง่ใส่ปั๊บเลย
เอามึงบ่ได้ถือมานำเรือ
อืมแง่ลงไปเลย
เงิดเถอะบ่ เงิดแท้ ดึงชุดออกมาซื่อๆนี่
มันก็เสียไว้ยังสั้นละ เดี๋ยวจังมายามครับ นี่แหละครับวิธีใส่ปลาไหลของเขา เขาก็ดีใส่ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละครับ จังใดก็จังรุ่นน้ำกันเนาะ
ดึงแล้วดึงแล้ว
นี่ เสียก ดินดิน ครับ จังไปรุ่นแล้วครับบัดเนี่ยเขาก็จะใส่ไปเรื่อยๆเนาะเราก็สิยามให้พี่น้องเขาได้เบิ่งน้ำกันละครับบัดเนี่ย ไปเลยครับไปรุ่นน้ำกันหลังใดมันถือก็สิท้ายให้เบิ่งครับบัดเนี่ย
รู้ยังต่ำไปดิ
ตอนนี้เขาก็มาขุดเงี้ยไว้ทยามครับเขาก็ใส่ไปหลายหลังเติบแล้วล่ะครับ
เอามาจากหลัง เออใส่หูนี่มัน
ขุด
หูแยกหูยาวมัน
ใส่เดือน เนี่ยครับเขาก็สิขุด
โอ้
เราก็สิพาพี่น้องไปยามครับบัดเนี่ย ใส่ได้หลายหลังเติบแล้วล่ะ จังไปรุ่นน้ำกัน ว่าที่มานบ่มานโอ้ คืออยู่คืออยู่ ผ่านว่า มีอาการแล้ว
ทงดึงสู่อยู่
ลองมึงดู
แต่หูบ่ใหญ่ ดึงก็บ่แห้งซั่นเอ้ยบ่ตัวน้อยเด้อซั่นนี่
ลองเบิ่งแล้ว โอ้ โอ้
อ่ะ
ซ้ำนี่ก็
จะมีกับปลาไหล
ได้รุ่นอยู่ดอกสะสมไป สะสมไปเรื่อยๆ โอ้
อ้าวถุงก็ได้มา
สมคืออยู่ นี่ครับ สะสมไปอีก
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวก็เฉย
ผ่านว่า มีอาการแล้วใช่ล่ะ
มันเป็นดึงอยู่
ไปปีนขึ้นมาเบิ่งดูโอ้อยู่ทางไหนผลครับ ใช่ล่ะ
ถือถือ
ดึงขึ้นมาเบิ่ง
โอ้จะดึงออกมาสิวะ อ๋อไม่ได้หรอใครเป็น นี่ล่ะ
มีดินแล้ว
อ๋อพันไง
ต้องพอ
เออ
เป็นงานได้มึงอีกสิ
จะเย็นไหม
อืม
หางานเงิน เป็นงานมา
มัดแน่นแต่
อืมมาแล้วครับ โอ้มีแต่ใส่มินิอยู่ตอนนี้ อ่ะสะสมแต้มไป อืม งามอยู่ครับตัวนี้โอ้สวยๆเลยแต้มเนี่ย บาวมินจัดการมาเรียบร้อยแล้วเนาะฝีมือ
ของแท้
ของแท้เนาะบาวมินว่า เบิ่ง น้ำพันใหญ่ครับบ่เนี่ยพันใหญ่ว่าดึงแล้วเอา รุ่นน้ำกันครับจ้อจ้อ
ตัวไปยังห้วยหน่อยนึงเลย
เอาหน่อยบ่ใหญ่กับรุ่นน้ำกันไปแล้วครับ
โอ้ ตัวปลาไหม
มีแต่แอะ โอ้ ครับเอาสะสมแต้มไป เมืองหลังนี่ครับ
นี่ว่านี่ว่าก็ว่าถือได้หลัง จะได้ใส่เลย
อืม ได้การอยู่ครับ เต็มงามอยู่ สุดยอดสุดยอด
อืม ช่วงดึงสูเลยอะ
รุ่น ใส่ได้ตัวนี้
แต่หูมันงามอยู่เลย โอ้ย
โอ้
ว่าเราคือดึงคอยแท้วะ
งามอยู่
โอ้ย
โกอยู่ซ้ำนี่ก็ถือว่า ได้การอยู่ครับใส่งามๆอยู่ กำลังต้มแซ่บตัวนี้ ใส่หน่อย
ต้มก็แซ่บผัดก็แซ่บ
โอ้โหหลังนี่ มันได้เห็นปะ
โอ้
โอ้ ใส่เดียวกันได้ครับ ดึงขึ้นง่ายๆนึง เอา หลังนี่ใส่ไว้สองหลังได้นะได้มาแล้ว ตัวหนึ่งเออดึงดูพัน
ดึงบ่
เอาแม่นบ่ล่ะ ใส่ไว้สองหลัง อือ อือ อืม มันเกาะไม้ดิ ฮะ
อืม อืม
เป็นอีหยังของมัน ดึงดู ฮะ
อืม เงียบปิด ใส่ โอ้เกาะเครือ
เกาะไม้
โอ้
โอ้ สองตัวอีหลีครับ โอ้เดี๋ยวสองแต้มเสยเลย โอ้
อืม
ไปมาแล้วครับมาแล้วโอ้นี่สองแต้มเลยเอาเตือ
อืม
นี่ก็ถือ
เลยอะไร
ดึง
นี่นี่ไหม
ดึงดู
เห็นไหมความพ้นอีฟัง คืออย่างนี้ ถือบ่ ไหน โอ้ถืออยู่ อันผมหยอดไว้เถอะ
ฮึ ตัวนี้ต้องใส่งาม อืม ใส่งามเลยตัวเนี้ยโอ้ เอา
ใส่งามใส่งามใส่งาม
สวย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 ใส่ถุงเลยใส่งาม
อืม
แจ๋ว
ดูเนี่ยพ่อใส่งาม ไปยัง ที่ดินเป็น ปลาคอใช่ ห้อยเปียกไม่ได้ปะ อะไร โอ้ไหล
โอ้ โอ้ใส่งามอยู่
อืม นี่หูก็ถือว่าใส่ถือก็สิติ เออ
อืม โอ้ โอ้งามงามงาม ใส่งามอยู่ โอ้เจ๋วเลย เออ คืออยู่
ตายแล้ว
ตายเสร็จเลย โอ้ผลงานน้ำ โอ้ย งานอะไร ผลงาน มีแต่รุ่นงามๆอันนี้รอบนี้เดี๋ยวเนาะรอบนั้นเอาไว้แล้วบ่
อืม
โอ้นี่รอบนี้ครับหัวก็ได้ซ้ำนี่ละ งามๆอยู่
นอนจะลอยถึงหู เห็นบ่
อืม อืม ตัวนี้มันคือออกมานอนอยู่สิ เออ ดิ้นออกมาตัวนี้ งู ดิ้นออกมาเลย
ไม่ได้เป้าหรอกขอมัน
พันใหญ่เดี๋ยวเบ็ดเป่าๆเกาะปลาไหล
อืม ปากเลยเลยนี่เลย สุกครับ
ห่วย
จะไปกอตาเขาเนาะ
โอ้ยอย่ามาก่อตามือกล่องเด้อ โอ้โห เอา เฮ้ย ฝีมือวะ เออเอาเบ็ดก่อเอาซื่อๆเลยครับเนี่ยไม่ต้องใส่เงียให้มันยาก เอาหาเอาแบบนี้เปลียงอพัน
อืม
จังบ่ได้เปียงเงียดี ยางก่อเอาก่อเอารถ
โดนดอกจังที่พอเจอนี่
เอาเบ็ด โอ้ว่าจะเบ็ดแค่เบ็ดขาด
จำตัวงาน
เอาเอา
โอ้ยว่าจะเข้าฮอดถุงบ่เนี่ยเอา โอ้ยจะสิเข้าถุงได้ อีกแล้ว
จับออกมาอีกเลย ก็เลยยังไม่จับเลย
โอ้ย เอา
อืมเราไปพกมัน
อืมเอาเอาที่แล้วจังแล้วมันบ่ นี่ ปวดยากเท่าล่ะ
เข้าช่องอันนี้ฟรี
โอ้เขาช่องปากพอดี
เขาเหงือกฟรีเลย
เหงือก ปวดยาก
ตัวงานหก
เอา รุ่นหลังต่อไปดีกว่าโอ้ ปวดยาก ฮึ เบิ่งพี่น้องเป็นหยังน่ะ อู้ กบไง อู้ อู้ถือกแล้วถือกแล้ว กบครับกบผ่าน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  ลงมาเบิ่งกบมาเบิ่งกบหลังนี่ถือกแล้ว ให้พันใหญ่มากู้ครับเดี๋ยวเด้อ อู้ มาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้
ตัวตกใหญ่เลย
โห
โอ้
หักเสียเลยโอ้เท่าอ่ะ
โอ้กบเถ่าครับเบิ่งตัวบักใหญ่เลย โอ้มันสิหลุดได้พันเนี่ย มินมินนึงเนี่ย จับเอาจับเอาจับเอา
กำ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 
โอ้สุดยอดแล้วครับ
โอ้หอยดินเหลวเลยเลย
เอ๊ดินมุนเอเล่เลย เอาครับ จังไดก็สรุปผลงานกันเลยครับบ่เนี่ยเพราะว่าเอายามเบ็ดปลาไหลเขาก็ยามจนหมดแล้วเนาะ ไปเลยครับเบิ่งผลงานรวมกันเลยบ่เนี่ย มาเบิ่งผลงานรวมของเขาครับบ่เนี่ยนี่ครับโอ้ปลาไหลใส่งามๆอยู่ครับเนี่ยอู้หลายเติบอยู่ครับ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่เขาใส่เวลาหานี่ประมาณสามชั่วโมงครับเขาก็มาช่วงกินข้าวแลงแล้วเขาก็จังมากันเนาะครับเนาะนี่แหละ ปลาไหลเขาให้พี่น้องเบิ่งก่อนใส่งามๆอยู่ครับ ใส่งามๆทั้งนั้นแหละครับ หลายตัวอยู่ ได้หลายโลอยู่ครับเนี่ย สองสามโลบ่ขาดหรอกครับแต่ว่าเขาบ่ได้ทายให้พี่น้องเบิ่งทุกตัวเนาะ เพราะว่าเขาแยกกันไปครับ นี่แล้วก็สุดท้ายช่วงสุดท้ายนะครับมาได้กบเถ่าตัวนึงโอ้พันใหญ่จับมาให้เบิ่งอีก เบิ่งไปรอบนึงแล้วบ่ทันนี่ครับโอ้กบตัวนี้บอกใจเลยครับโอ้โหสุดยอดแล้วครับ มานมานครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เขาก็มีความหมายมาฝากพี่น้องซ้ำนี้แหละเนาะครับเนาะเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกทุกท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ